สวัสดีทุกคนค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ตามคลิปเลยนะคะ วันนี้ก็มาหน้าสดอีกแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจกันไปนะคะ ทุกคน เพราะว่าวันนี้เราจะมาลองเจ้าสองตัวนี้นะคะ นี่ มันก็คือเอาผิดด้าน วันนี้นะคะเราจะมาลอง2ตัวนี้ค่ะ BK นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะนกก็เห็นว่าเขาออกตัวใหม่มานะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง นี่เห็นไหมเอ่ยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น BK SENSI Foundation Acne BB SPF 50 PA บวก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 นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาลองเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างตัวใหม่นะคะกับคืออันนี้เนาะ แล้วก็ตัวเก่านะคะ คืออันนี้นะจะมาเทียบให้ดูกันนะคะว่า2ตัวนี้นะคะ มันต่างกันยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็มาดูกันที่แพ็กเกจจิ้งนะคะ ก็มากันเป็นแบบว่าซองนะคะ เหมือนกันนะคะ ปริมาณ 4 กรัมนะคะ ก็บนซองนะคะ ก็มีฝาปิดจุกปิดอย่างนี้มาให้เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือใช้งานสะดวกสบายนะคะ แล้วก็พกพาง่ายเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเรามาดูเกี่ยวกับคำเคลมบ้างดีกว่านะคะ ว่าเจ้า2ตัวนี้นะคะ มันแตกต่างกันยังไงนะคะ มาดูตัวเก่ากันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาก็จะเน้นบอกว่าเพิ่มความปกปิดคุมมันนะคะ แล้วก็ anti pollution ด้วยนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวใหม่นี้นะคะ เขาก็จะเน้นเรื่องของความแมตต์คุมมันคูณ2เลยนะคะ แล้วก็เขาบอกนะคะว่าช่วยดูแลปัญหาสิวนะคะ ปกปิดบางเบา ไม่อุดตันผิวนะคะ แล้วก็ดีต่อผิวนะทุกคน แล้วก็ กันน้ำนะคะ อ่อนโยนแม้ผิวเด็กนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปนะคะ ก็ถือว่าอ่อนโยนมากๆเลยเนาะ แล้วก็ ไม่มีแอลกอฮอล์พาราเบน ไม่มีสเตียรอยด์ แล้วก็น้ำหอมเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเค ต่อไปเราก็มาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันบ้างนะคะ สำหรับเนื้อผลิตภัณฑ์ของสูตรเก่านะคะ ก็บีบให้ดูเลยนะคะ นี่
เนื้อเขาก็จะแบบว่าเป็นแบบนี้เนาะ มีความเหลวๆนิดนึงนะคะ มีความทาแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ เห็นไหมนี่ แล้วก็มาดูสูตรใหม่นะคะ เดี๋ยวจะบีบให้ดูตรงนี้เลยเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ เห็นไหม สูตรใหม่นะคะ
นี่นะคะ ก็เปรียบเทียบเนื้อให้ดูนะคะ สำหรับสูตรใหม่แล้วก็สูตรเก่านะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสูตรใหม่นะคะ เนื้อจะแบบไม่ค่อยเหลวเลยนะ เนื้อจะมีความเข้มข้นเลยนะคะ นี่ แล้วก็ส่วนสีนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสูตรใหม่นะคะ มีความสีขาวกว่านะ มีความแบบขาวกว่าสว่างกว่าสูตรเก่านะคะ สูตรเก่าจะมีความแบบ เข้มกว่านะคะ แล้วก็ดูเหลืองกว่านะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ ด้านซ้ายนี้นะคะ จะทาสูตรใหม่นะคะ แล้วก็ด้านขวาทาสูตรเก่าเนาะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์เลยนะคะ ทั้งเรื่องของความติดทน ความคุมมัน แล้วก็เรื่องสีการปกปิดอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้า นี่นะคะ สูตรใหม่ ทาทางซ้ายนะ จะใช้มือลงนะ เพราะว่าครีมซองก็คือเวลาเราพกไปเราก็จะแบบ ส่วนใหญ่ก็ใช้มือเนาะเพื่อความรวดเร็ว นี่นะคะทุกคน ซูมใกล้ๆนกก็มีรอยสิวนะคะ ก็ไม่หายสักทีนะ แต่ก็เริ่มจางลงแล้วนะคะ ก็นี่ แล้วก็ส่วนตรงใต้ตาก็รู้สึกว่าปิดแพนด้าได้นะ นี่นะคะ ก็ โอเคเลย แต่ว่า สีขาวมากเลยอะ คือทาแล้วมันดูแบบว่าทำให้หน้าเราแบบ ขาวขึ้น โอเค ก็ทาเสร็จไปแล้วหนึ่งด้านนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ BK SENSI Foundation นะคะ ก็ผลลัพธ์ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็รู้สึกว่าตอนทา ตอนแรกนึกว่ามันจะเกลี่ยยากนะ แต่จริงๆเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ ไม่มีเป็นคราบ ไม่มีเป็นขุยอะไรนะคะ สามารถทาทับได้นะสองชั้น สองชั้นยังได้อยู่นะคะ แล้วก็การปกปิดนะคะ รอยสิวก็ปิดประมาณแบบ 50-60% แล้วกันนะ ไม่ได้ปกปิดแบบจนหายไปขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าทาเสร็จแล้วเนี่ยหน้าแบบ แห้งแมตต์มากๆเลยนะทุกคนแบบ แล้วก็ไม่หนักผิว แล้วก็บางเบาเหมือนที่เขาเคลมไว้จริงๆนะ ต่อไปนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะทาเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ มาลองดูกันเลย นี่นะคะ ก็นุกก็มีรอยสิวนะตรงนี้ ป้าบป้าบลงไป ตัวนี้นะคะ เวลาทาก็คือแบบว่า เนื้อเขาจะเหลวกว่านะคะ เกลี่ยได้ง่ายกว่า อันนู้น ทาเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าสีนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเข้มกว่าฝั่งนี้เนาะเห็นไหม นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีความเหลืองกว่าฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะขาวแบบขาวมากๆเลยนะ แล้วก็สำหรับเรื่องของการปกปิดนะคะ เท่าที่ดูนะ รู้สึกว่า ฝั่งนี้จะปิดได้ดีกว่าแบบนิดนึงอะนิดหน่อยนะ คือนุ้รู้สึกว่าด้วยความที่เนื้อมันแบบ ไม่ได้แห้งมากอะทุกคนเห็นป่ะแบบทาแล้วมันแบบยังมีความเล่นแสงเล่นเงาอะคือทางนี้มันแมตต์มากนะ แล้วก็แบบพอทาไปมันก็แบบแห้งติดกับผิวไปเลยอะมันก็แบบไม่ได้ปกปิดดีเท่าอันนี้นะคะ คือเหมือนอันเนี้ย มันแบบมีความกลมกลืนนวลเนียนไปกับผิวอะพูดไม่ถูกอะคือเนื้อสัมผัสเวลาทามันจะแบบรู้สึกว่ามันติดหน้าเรามากกว่าฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้มันจะแบบแห้งๆแมตต์ๆแป้งๆไปเลยเนาะ แล้วก็แต่ว่าฝั่งนี้นะคะ ตอนทาเสร็จก็ มีความแบบหนึบๆนิดหน่อยแบบนิดนิดๆนะคะ แต่ฝั่งนี้คือแห้งแบบแห้งไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ให้ผ่านประมาณ 5 นาทีแล้วกันนะ จะดูว่ามันจะ drop ลงไหมนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าเขาก็เหมือนมีความ drop ลงนิดหนึ่งนะคะ นิดแบบนิดเดียวนะคะ ก็ นี่นะ ข้างนี้ก็ยังคงขาวกว่าคออยู่เห็นไหม <laughs> ก็ยังขาวนะคะ ทางนี้ก็แบบว่าดูเข้ากับคอกว่าทางนี้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี่ดูแบบเห็นไหม ครึ่งหน้านี้นะคะ ทางนี้ก็จะดูแบบว่าเข้มกว่านิดนึงนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็น เรื่องสีเนาะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันนะคะว่าผ่านไป 4 ชั่วโมงนะคะ น่าจะมันเพิ่มไหม เพราะว่าปกตินุกก็เป็นคนหน้ามันนะคะ ประมาณ 4 ชั่วโมงก็จะแบบรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เราก็จะไม่มีการทาอะไรเพิ่มแล้วนะคะ แป้งเปิ้งไม่เอานะ เอาเท่านี้เลยทุกคน วันนี้ก็คืออยู่บ้านนะคะ มีเหงื่อเนาะ ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ เปิดพัดลมอย่างเดียวนะ ก็จะมีเหงื่อซึมๆนะคะ เราก็จะได้ทดสอบประสิทธิภาพของการกันน้ำกันด้วยนะคะ ว่าถ้าเราไปตากแดดอะไรเงี้ย มันจะแบบเป็นยังไงเนาะ ทุกคนกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าผ่านไป 6 ชั่วโมงแล้วนะคะ เรามาดูสภาพหน้ากันนะ <laughs> ก็จะเห็นได้ว่าคือวันนี้มันร้อนนะคะ ก็มีทั้งเหงื่อทั้งความมันผสมกันไปเลยเนาะ ก็ตอนนี้หน้าก็ประมาณนี้นะคะ เรามาดูความมันกันเลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าด้านซ้ายอะ ด้านเนี้ย มันขึ้นกว่าเดิมน้อยมาก คือถือว่าเขาแบบทำเรื่องของการคุมมันได้ดีมากจริงๆนะคะ เนี่ยมันไม่ค่อยมันนะ แล้วก็ ไม่มีตรงไหนที่มันตกร่องเลย อันนี้เซอร์ไพรส์มาก เพราะตอนแรกอะเห็นเนื้อมันแห้งๆ นึกว่ามันจะแบบแห้งแล้วก็ตกร่องอะไรเงี้ย แต่นี่คือไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าด้านขวานะคะ กลับมีแบบตกร่องตรงนี้นะ เห็นไหมใต้ตา เนี่ยมันตกลงไปตรงเส้นเนี้ยนะคะ ก็คือแบบแอบตกร่องนิดนึงนะคะ แล้วก็หน้ามันนะ แต่คือก็มันในระดับที่แบบปกติของความหน้ามันของนกไง แต่คือด้านเนี้ยมันคุมมันแบบดีมากจริงอะอยากจะบอกว่า มีแบบออกไปเซเว่นแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ใส่แมสทุกคน แล้วด้านเนี้ยมันติดแมสแบบน้อยมาก แบบแทบไม่ติดเลยอะแต่ข้างเนี้ยก็ติดนะ แต่ก็แบบติดเป็นปกติอะไรเงี้ย แต่ข้างนี้คือติดน้อยแบบน้อยมากๆ เรามาสรุปกันเลยนะคะ ก็สำหรับเจ้าสองตัวนี้นะคะ นุกก็รู้สึกว่าตัวใหม่อันนี้นะคะ ที่เป็น BK SENSI นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีผิวหน้ามัน แล้วก็มีปัญหาสิวมากๆเลยนะ คือเขาคุมมันดีมากๆเลยทุกคนดูดิ การปกปิดอาจจะแบบไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ก็แบบ ปกปิดอยู่นะ เราก็ต้องอาจจะต้องแบบใช้พวกคอนซีลเลอร์อย่างอื่นช่วยนะคะ แล้วก็ไม่ควรทาเกิน2 layer นะ เพราะรู้สึกว่ามันอาจจะแบบเป็นสังขยาได้เนาะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวผสมหรือว่าผิวมันแล้วก็ทาแบบไม่กี่ชั่วโมงอะรู้สึกว่ามันยังโอเคอยู่นะ ตอนชั่วโมงที่2ที่3หน้ายังไม่ค่อยมันนะคะ แต่ว่าอันนี้คือมัน6ชั่วโมงแล้วไงทุกคน หน้าเราก็ผลิตความมันออกมาเรื่อยๆ เห็นปะดูดิ ข้างนี้คือวาวกว่าข้างนี้แบบ เยอะมากนะคะนี่ ข้างนี้ยังแบบ ดู glow glow แบบเหมือนเพิ่งทาผิวสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆคือผ่านมา6ชั่วโมงแล้วนะคะ ส่วนเรื่องสีนะคะ ใครที่ผิวขาวก็ เอาอันนี้ได้เลยนะคะ BK SENSI คือสีขาวมากเลยอะเสียใจ คือจริงๆถ้าแบบสีพอดีหน้านี้แบบจะเป็นลูกรักเลยนะ เห็นไหม คืออันเนี้ยก็แบบแอบจะแบบพอดีกับคอแล้วนะ อีกนิดแบบนิดเดียวอะ อีกแบบครึ่งเฉดอะไรเงี้ยก็จะเท่าคอแล้วนะ จริงๆตัวเนี้ยนกก็ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่นะคะ สำหรับตัวนี้เนาะ BK ตัวเก่าอันนี้นะคะ เราก็ใช้อยู่แล้วนะคะ เราก็ใช้เหมือนแบบพอเวลาแต่งหน้าทาแก้ม contour อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบดูไม่ค่อยว่ามันวอกเหมือนตอนนี้นะ เพราะตอนนี้มันทาตัวเดียวนะ อันนี้ก็คือแบบแดงไม่มีอะไรนะคะ ไปเอานิ้วไปเกามันเฉยๆ มันก็เลยแดงนะ ไม่ได้แพ้อะไรนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย บ๊ายบายค่ะ